เห็นแต่ตรงนี้หนู
ไอ้ฟาร์มตอนได้ถ่าย
ไม่ต้องนั่งบนขอบกระบะแต่มันอันตราย
อ่า
ไอ้ฟาร์มไอ้ฟาร์มเองพูดดิ
เด้ตบดาบ
วันนี้ก็
พูดเลยพูดเลยเดี๋ยวผู้ชายอ่ะ
เดี๋ยวช่วยพาก
วันวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดาครูใหญ่นะครับ
ไปดูข้าวที่ดำบอกเลยไปดูข้าวดำ
เฮ้ยข้าวเรา
ไปดูข้าวที่ดำนาดำไว้
ใช่
เมื่อตอน
เมื่อสองสามอาทิตย์ที่แล้วนะครับทุกคน
ใช่ครับ
ไม่ถึงหรอกเดือนที่แล้วเหอะ เดือนที่แล้ว เดือนก่อนนู้น
กรกฎาเหรอ
โอ้ยทุกคนในกระจกเราที่สวยงดงามตัวจริงโคตรทุเรศนะทุกคนโอ้ยปวดขี้ แย่
เอ้ย
ไม่มีแต่ขี้ฝุ่นอะ
จริง
เราก็จะไปดูดูบานชื่อด้วยนะครับทุกคน คนละสองดอก
ไป
ผม
เลือกดอก
นะครับทุกคน
ขอสีขาว
คนละสองต้น
โอ้ยเจ้าอย่าพึ่งสิ
ไม่อะไม่เอาสีขาวดีกว่าสีขาวมันเวลามันโตปุ๊บเวลามันแก่ปุ๊บมันจะมีสีน้ำตาล
วันนี้วิวก็
ใช่ครับ
อากาศก็สดใสตามเคยนะ
อุ้ยวัวสวยมากเลยครับอันนี้วัวสายพันธุ์
เองอย่าไปซูม
บาริสหรือเปล่า
พูดดู
บาริส จ้ะ อุ้ย
ไปบ้าน
เออ
นี่มันก็จะสวย ถัดไปแล้วก็จะเป็นสวนของผอนะครับ
ทุเรียนผอ
ทุเรียนของผอนะครับ
กินทุเรียนจังเลย
นี่นะครับนี่ก็คือสวนของผอนะครับ
ทุเรียนผอ
ทุเรียนผอครับ
ถ้ามันโตฉันจะมาขโมย
ช่างสวยเหลือเกินครับนายท่าน
ถ้ามันโตล่ะ
มันโตก็เราก็จะได้กินสิจ้ะ
ไม่
เดี๋ยวจะมาขโมยกิน
ถ้าพอไม่ให้กินเราก็จะขโมย
นี่เป็นเด็กที่ไม่ดีเลยนะเขายังไม่ได้ถ่าย
เสาร์อาทิตย์
อย่ามาอย่ามานี้น่ะ
เขายังไม่ได้ถ่ายเลย
เฮ้ยเอาวัน
เออเออ โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับพ่อแม่พี่น้อง
อากาศสดใสตามเคย
ชาวบ้านสายโทหนึ่งใต้ครับ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านสายโทหนึ่งใต้
ไอ้เคียว โอ้ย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 
เจอชาวบ้าน
ตอนเวลาครูเลี้ยวนี่แหละเสียวที่สุดละ
คุณจะดีฟเดอร์
เจอสายทน
ปรีด
อุ้ยผมเห็นแมงวันผ่านหน้าจอด้วยนะครับเมื่อกี้
โอ้เห็นด้วยเหรอ
อุ้ยแมงวันอยากอยากเข้ากล่อง สร้างกระแส
นี้เราก็จะ มาของครูใหญ่ก็อยู่ที่โคกละหอยนะครับทุกคน เราผ่านไปแล้วก็จะเจอฝายน้ำล้นอะไรว่าไง จะให้เขาตะโกนเลยนี้แค่นี้ก็ได้ยินแล้ว
เลย
เออ
ไอคิวไม่เห็นภาคเลยวะ
ขอช่วยกันภาค
ทุกคนครับข้าวสวยมากเลยครับผมไม่รู้ว่าข้าวของใครบ้างแต่ที่รู้ๆคือนี่ข้าวของยีอิฟครับทุกคน
ธรรมชาติมาก นา
ก็นาของยีอิฟ ยีอิฟกับตาอะไรวะ
อะไร
ยีอิฟอีกคนหนึ่งอ่ะที่ตาที่ผัวแกเลี้ยงควายอ่ะเขาไม่รู้จัก ใครวะ
ตาอะไรนี่แหละที่ ที่ตาเขาบอกว่าอื่นดุอ่ะครับพูด
เราก็จะได้ไปตรงฝายแล้วนะครับเราต้องได้ผ่านผ่านฝายโอ้โอ้โอ้คุณจะเลี้ยวแล้วเราก็จะตกอีกแล้ว
เอาคุณพุทธ ระวังนะมารี ระวังคุณพุทธ เวลาเรากระแทกปุ๊บ ฉันบอกแล้วคุณพุทธ
กูไม่เอาละ
โอ้โหน้ำ
อุ้ยน้ำช่าง
ล้น น้ำล้น
สวยงามเหลือเกินครับน้ำแล้วอุ้ยผมอยากมาเล่นอีกแล้วครับทุกคนอุ้ยทำไมมันน่าเล่นจังวะ
เชื่อเชื่อ
โอ้น้ำสวยมากน้ำฝายเราล้นแล้วนะครับทุกคน
อีเอิญมัน โอ้คุณพุทธคุณพุทธอยากเล่นเหรอครับ
นี่ไงพระอภัยมณีที่อภัยพระอภัยมณีนะ
ใช่ครับ
นั่งรอเธอเอาถ้าถ้า
แล้วก็
ถ้าเราได้
เอ
ถ้าถ้าเกิด
อ
ถ้าเกิดคุณพุทธได้เล่นคุณพุทธจะสนุกนะครับ
ผมก็จะสนุกเหมือนคุณนั่นแหละครับ
ไม่ผมหมายถึงได้เล่นตรงเนี้ย
ไอพี่เมื่อกี้จะตกไหมตอนที่คุณเลี้ยวอ่ะ โอ้เส้นทางน่าสดใสมากเลยครับทุกคนนี่ก็มีบ้านคนด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าบ้านใครครับแต่ว่าบ้านนี้กำลังสร้างครับแล้วสวยสวยมากครับนี่ก็คือเราก็ถึงดาวของครูใหญ่แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะทุกคนจับไว้แน่นๆนะทุกคน จับไว้แน่นๆนะครับทุกคน เราอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
โอ้น้ำข้าวนี่มันสวยจัง
ระวัง โอ้เกิดเยอะ เกิดอยู่
อุ้ย
น้ำ น้ำมันแห้งจังเออทำไมน้ำ
สวยนะนี่ไงที่เราเคยปลูกอ่ะ
เดียวนั่นแหละ
เว้ยตรงภูเขาสวยมากเลยนะพี่เนาะ
มันก็สวยนะ
ปลอดภัยมากครับทุกคนจอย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 
เอ็งดูอ่ะตรงนั้นที่ที่แน่นอนเลย
วีกระทกโลกน่ากินมากเลยครับผมไม่รู้ว่ามันสุกหรือยัง
กระถกลง อู้มะยมก็มีคุณพุทธคุณพุทธ
เอามีดมาได้เอง
อุ้ยอยากกิน
อุ้ยมะยมก็มี
จับหน่อย
จับหน่อย
อ่า
ไหนอีกยัง
โอ้